เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อช่วยรวบรวมข้อมูล เพื่อช่วยในการตัดสินใจในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เรารวบรวมข้อมูลจากความน่าจะเป็นของแต่ละสำนักต่างๆ เราไม่ได้หลอกหรือลวงให้ผู้อื่นเข้าใจผิด ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย แนวทางที่นำเสนอเป็นเพียงแนวทางตัวเลขเท่านั้น ใบเรียงเบอร์รวมหวยดังนะครับงวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนหกเจ็ดครับ ใบแรกครับ หกชุดเทพ สี่สองศูนย์ ห้าสองสาม หนึ่งสองเจ็ด หนึ่งหกศูนย์ แปดหกสาม เก้าหกเจ็ด แรงเป็นไฟละลายความจนนะครับ สองศูนย์ สองสาม สองสี่ สองเก้า หกศูนย์ หกสาม หกสี่ และหกเจ็ด และหกเก้า แบ่งกันรวยครับ ฟันธงใต้ล่างเด่นแปด สองแปด เก้าแปด สรุปชุดสามตัวหกชุดเทพ แปดหนึ่งสอง หกเจ็ดสอง แปดเจ็ดห้า สี่หนึ่งห้า สามหนึ่งเก้า ศูนย์เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดหก ไก่งามเด่นเหนือเด่นหก หกศูนย์ หกสี่ เจ้าแม่ยิปซี เด่นสอง สองหนึ่ง และสองห้า ทรงพลัง เด่นใต้เด่นห้า ห้าสอง ห้าเก้า ฟันธงบนเด่นหก หกหนึ่ง และหกสี่ หวยปูกระซิบเด่นใต้ เด่นเก้า สองเก้าหกเก้า เปิดซิงทีเด็ดเด่นสี่ สองสี่หกสี่ เล็งให้ตรงเป้า เด่นเจ็ด สองสี่ เจ็ดหก อาจารย์เสือ เด่นล่างเด่นใต้ เด่นสอง สองสาม สองหก ต่อไปเป็นทัพขุนศึกเด่นเหนือเด่นสี่ ศูนย์สี่เก้า สี่สอง สี่เก้า เด่นใต้เด่นเจ็ด สามเจ็ด หกเจ็ด ฟันธงอินซีเหล็ก แม่นจับวาง เด่นหก หกศูนย์ หกเก้า รวยลับเฉพาะเด่นเหนือเด่นหก เก้าหกห้า หกสอง หกห้า ผีเสื้อแดง เด่นเจ็ดใต้ เจ็ดสอง เจ็ดหก เก้าเซียนสมาธิครับ เด่นเหนือเด่นเจ็ด ศูนย์เจ็ด สองเจ็ด เด่นใต้เด่นแปด แปดสาม แปดเก้า นกตาทิพย์เด่นสอง สองสอง สองสาม สองเจ็ด สองเก้า ชุดเดียวรวยไปเลย เด่นเหนือเด่นเก้า เก้าสาม ราชาตัวเด่นเหนือใต้เด่นสี่ ศูนย์สี่ หกสี่ อาจารย์ธนูเทพ เด่นใต้เด่นสาม สามสอง สามห้า เฮ้ยเสาชิงช้า เด่นเหนือเด่นแปด แปดหก แปดสอง เด่นใต้เด่นสอง หนึ่งสอง และหกสอง